สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VMP Market คลิปนี้ผมก็เดินอยู่ริมถนนเพชรบุรีนะครับ บริเวณ แยกประตูน้ำ เดินอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์การค้าแพลทินัม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศ ตลาดประตูน้ำในช่วงประมาณบ่าย 3 โมง เข้าไปในซอยเพชรบุรี 21 นะครับ ซอยนี้ก็ถือว่ามีร้านค้ามาก แล้วก็มีผู้คนค่อนข้างจะพลุกพล่าน ก็เดินมาถึงปากซอยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปากซอยเพชรบุรี 21 คลิปนี้ผมจะเดินตั้งแต่ต้นซอยไปถึงท้ายซอยเลย ก็จะไปสุดแถวตึกใบหยก ก็เดินกันเข้ามาเลยนะครับ เดินเข้ามาก็จะเห็นว่ามีเสื้อผ้านะครับ มากมายนะ ราคาที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ100 บาทบ้าง 150 บาทบ้าง เวลาเรามาที่ตลาดประตูน้ำนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตลาดที่มีผู้คนมากนะครับ แล้วก็เป็นไม่มีเครื่องปรับอากาศนะ ที่ผมเดินอยู่เนี่ย ก็ควรจะใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆนะครับ หรือว่าเป็นแบบแขนสั้นก็ดีนะ ใส่เสื้อผ้าให้รัดกุมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลามีผู้คนมากๆเนี่ย มักจะมีมิจฉาชีพนะ ซึ่ง จะมาขโมยนะครับ ทรัพย์สินของเรานะ อาจจะเป็นพวกกระเป๋านะครับ หรือโทรศัพท์มือถือ ตรงนี้ให้ระวังนะครับ เพราะว่าเขามี เล่ห์กลหลายอย่างนะ มีแผนเข้ามาที่จะมา ชิงทรัพย์ของเราได้ตลอดเวลานะครับ อาจจะมาในรูปของเป็นทีมก็ได้นะ อาจจะมีคนมาเดินชนนะครับ คนหลังก็ประกบ เราก็มัวแต่ขอโทษขอโทษอยู่นะครับ เขาก็มาล้วงกระเป๋า ก็มีถึงขนาดถึงกรีดกระเป๋านะครับกรีดกระเป๋าเอาทรัพย์สินไป ก็ระมัดระวังสักนิดนึง ตลาดประตูน้ำนะครับก็เป็นหนึ่งตลาดหลักนะของกรุงเทพมหานครนะครับถ้าพูดถึงตลาดเสื้อผ้าที่ ใหญ่ๆนะหลายคนนึกถึงเลยตลาดประตูน้ำนะครับ ก็เป็นตลาดใหญ่อันดับต้นๆของไทยเลย ก็เป็นแหล่งรวมเสื้อผ้าแฟชั่นเครื่องประดับรองเท้าหมวกนาฬิกาผ้าพันคอชุดชั้นในเครื่องสำอางขนตาปลอมกระเป๋า มากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นสไตล์เกาหลีสไตล์ฮ่องกงนะครับที่นี่รวมไว้หมดเลย ถ้าเกิดจะมาเช้าๆนะครับเช้าๆเนี่ย ตี 4 ตี 5เนี่ยก็มีแล้วนะ ก็จะเป็นสินค้าราคาส่งเยอะนะครับก็จะมีขั้นต่ำก็ประมาณ3ตัวขึ้นไป ก็จะได้สินค้าที่ราคาถูก เขาก็จะมีในช่วงเช้านะครับเช้ามืดเลยเริ่มจัดร้านตั้งแต่ตี 4นะครับเราก็มาเดินได้เลยตี 4 ตี 5แล้วก็มีช่วงกลางวันนะครับ8 โมง เขาก็จะเก็บ 3-4 โมง แล้วก็ในช่วงเย็นนะครับก็จะเริ่มประมาณ5 โมงเย็นไปถึง3 ทุ่ม เรียกว่าขายกันไปตลอดนะครับเช้ายันค่ำ ผมเดินเข้ามาในซ้ายมือก็มีซอยนะครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปในซอยนี้ก่อน ผลไม่ได้จะถ่ายตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ราคาจะเห็นนะครับผมส่องป้ายให้เห็นราคาชัดๆ ถ้ารู้สึกว่าในซอย เพชรบุรี 21 นะครับรู้สึกว่าคนเยอะมากก็เราก็แอบเข้ามาข้างๆมันก็ได้นะแอบมาข้างๆบ้างนะครับเพื่อผ่อนคลายนะเพราะด้านข้างเนี่ยก็จะมีซอยให้เรา ไม่ต้องอึดอัดมากนะครับเข้ามาสักหน่อยหนึ่งมาหายใจแล้วก็เข้าไปลุยต่อ เพราะว่าซอย 21 เนี่ย หลายท่านก็เรียกว่าซอยนรกนะครับเพราะว่าเยอะจริงๆมีทุกอย่างไม่ว่าจะคนเยอะรถเข็นเยอะมอเตอร์ไซค์ก็เยอะ ตัวนี้110 บาทนะครับ เห็นก็เขียนไว้ว่า3ตัวขึ้นไป ก็จะได้ราคาพิเศษ ก็มีหลายร้านนะครับที่ค้าขายบนอินเทอร์เน็ตนะ แต่ก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากก็ยังนิยมที่จะเข้ามาเลือกเสื้อผ้าด้วยตัวเองนะครับมาดูสีมาดูของจริงจับดูเนื้อผ้าถ้าถูกใจก็ซื้อ เพราะบางทีเราไปมองตามอย่างเว็บไซต์เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราใส่ไปเนี่ย มันจะตัวเล็กไปหรือเปล่านะครับถ้าเรามาเห็นเนี่ยมันแน่นอนไงว่าไอ้ตัวเนี้ยใส่ได้แน่ มันจะดูชัดเจนกว่านะ ถ้าเกิดว่าไม่ไกลเกินไปเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับก็จะเข้ามาที่ตลาดประตูน้ำเนี่ยแหละ
ตัวเดียว40ค่ะ3 ตัว 100ค่ะ
ครอบครัวนี้นะครับเขาก็จะซื้อของเล่นนะ ก็ชิ้นละ40 บาทนะครับ3ชิ้น100ผมก็กลับเข้ามาในซอยนะครับ เวลาเรามีกระเป๋านะพวกกระเป๋าสะพายแนะนำให้ไว้ด้านหน้านะครับ ไว้ข้างหน้านะอย่าไป ไว้ด้านข้างด้านหลังนะครับไว้ข้างหน้า ราคาก็ชัดเจนนะ อันนี้ก็มาขายอยู่ตรงกลางเนี่ยมีแมลงทอดส้มตำ เวลาเรายืนมองของต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับบางทีมองเพลินนะข้างหลังเดี๋ยวรถเข็นมามอเตอร์ไซค์มา ซอยนี้นะครับก็ต้องระวังหน่อยมันชีวิตมันวุ่นวายไปหมดนะครับในซอยเนี่ย
ใส่แบบนี้ เขาใช่ไหมไซส์ใหญ่
ใส่แบบไหน
เสื้อเจ้าบ่าว
ชื่ออะไรนะ
เสื้อเจ้าบ่าว
เนี่ยครับรถมาแบบนี้เลยนะ มาอีกคันแล้ว ซอยนี้ก็จะมี ร้านขายนะครับ พวกเกี่ยวกับหมวก แล้วก็พวก กิ๊บติดผมโบ เครื่องประดับต่างๆกระเป๋า เนี่ยนะครับเนี่ยก็จะมีเยอะนะตรงนี้ หมวกนะมีหมวกแฟชั่นกระเป๋าแฟชั่น กระเป๋าเล็กๆนะครับเก๋ๆเท่ๆน่ารัก แล้วก็ที่คาดผม มีเรียกว่าเยอะมาก
กว้างมา
อัดของแน่นเต็มร้านเลยนะครับ เยอะจริงๆ อันนี้ก็บอกโรงงานขายเอง ก็ตอนนี้ก็เดินเข้าซอยข้างๆ นี่เสื้อเป็นแบบสไตล์แบบล็อกนะ เสื้อนักดนตรีนะครับ มีเป็นวงดนตรีต่างประเทศ นอกจากซอยหลักนะครับที่เราเข้ามาเนี่ยอย่างซอยเพชรบุรี 21 นะครับ ด้านข้างนี่ก็ยังมีอีกมากเลยนะ ด้านข้างเนี่ยก็จะซอยแยกออกไปนะครับ แล้วมีเสื้อผ้าเยอะ
ย้อนดูใช้พรีเมียมให้หน่อยดีด้วย
ขวามือนี่มีซอยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าซอยนี่อีก นี่ก็เป็นแบบสูทนะ ตัวละ200 บาท เสื้อเด็กแบบน่ารักนะครับมีตัวการ์ตูนอยู่ข้างหน้า80 บาท อันนี้ก็เป็นแบบ3 มิติเลยนะ มีนูนออกมา คนนี้เขาตัวผอมนะ วัยรุ่นสมัยก่อนนะครับจะเป็นแบบนี้นะจะเป็นแบบผอมๆนะเมื่อก่อนในวัยรุ่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยตัวใหญ่ๆแบบเล่นกล้ามอะไรนะครับก็จะเป็นแบบหุ่นแบบผอมๆหน่อยวัยรุ่นยุคนั้นนะกัญชานี่ปลูกไม่ได้เลยนะมีความผิด ถ้าเกิดยุคนั้นกัญชาปลูกที่บ้านได้นะโอ้โห ตัวก็จะผอมแขนผอมขาผอมแล้วก็หัวโต ก็เดินอยู่ตามซอยนะครับอันนี้ก็เป็นซอยย่อยนะแยกออกมาจากซอยเพชรบุรี21แล้วก็เดินไปนะครับเดินไปเดินไป ก็สามารถกลับมาที่เดิมได้ นี่ก็เป็นกางเกงขาสั้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ200 บาท หมวกเก๋ๆสไตล์แบบแฟชั่น ก็มีทุกแนวเลยนะครับ แนวเท่แนวหวาน ก็มีเสื้อผ้ามากมายนะครับตลาดประตูน้ำ สำหรับคนที่ไม่ค่อยเดินบ่อยก็ดีนะ มาทีเดียวนะครับซื้อไปได้หลายตัวเลย เพราะมีหลายร้านให้เลือกนะครับเราอาจจะไม่มีเวลามาบ่อยนะมาทีเดียวก็ซื้อหลายๆตัว ซื้อกางเกงหลายๆตัวซื้อเสื้อหลายๆตัวนะครับ แล้วก็ ไว้ใส่ เพราะบางทีเนี่ยจะใช้เนี่ยก็ ไม่ทันนะครับก็มาซื้อได้เพราะราคาไม่แพงมาก เสื้อผ้าตรงนี้นะยิ่งซื้อมากเราก็ได้ราคาส่งใช่ป่ะบางทีก็ซื้อไปเยอะเลยซื้อกลับไปบ้าน พอถึงบ้านโอ้โหเสื้อเต็มไปหมดเลยเหมือนจะไปขาย เมียก็มาถามโอ้โหทำไมซื้อเสื้อผ้าเยอะแยะเข้ามาดูเอาตายแล้วมีเสื้อผู้หญิงมาด้วยเนี่ยจะซื้อให้ใครเนี่ย โอ้ยไม่ได้ซื้อให้ใครหรอกเรา รีบนะอยากได้ราคาส่งก็เลยหยิบผิดมาคนขายก็ไม่ดูเลยว่าเราเป็นผู้ชายนะเราก็แก้ตัวไป ตอนนี้ผมก็ย้อนกลับมาอยู่บริเวณซอยเพชรบุรี 21 นะครับตรงนี้เดินไปก็เป็น ตึกใบหยก วันนี้ท้องฟ้าดูเหมือนฝนจะตก เวลาเข้าที่มีผู้คนเยอะๆนะครับระมัดระวัง กันสักนิดนึงนะครับทรัพย์สินโทรศัพท์มือถือหรือว่า เงินนะครับต่างๆที่เรามีเนี่ยไม่ควร พกติดตัวไว้เยอะนะครับเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะจ่ายสินค้าด้วยโทรศัพท์ได้ เพื่อลดการเสี่ยงนะครับกับพวกมิจฉาชีพ ที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาปะปนกับผู้คนนะครับ เราเดินซื้อของแต่เขาจ้องมองเราเป็นเหยื่อนะครับฉะนั้นเราก็ควรระมัดระวังสักนิดนึงนะครับอย่าเผลอเวลาเดินเลือกซื้อของที่ชื่นชอบนะครับบางทีอาจจะเผลอขอให้นึกไว้เสมอนะครับ ระมัดระวังเวลาเข้าที่ชุมชน นำมาฝากกันนะครับตลาดประตูน้ำ เวลาบ่าย 3 โมงขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ VMP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ